โยโยโย่ and it be someday ก็สวัสดีครับทุกคนครับกันด้วยครับอยู่ช่องดาวไวครับซึ่งในคลิปนี้เราจะมาล่าของอีเวนต์นะครับเราจะมาล่าของอีเวนต์เสือขาวใช่ไหมคุณผู้ชมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะล่าของได้เปล่าครับแต่วันนี้เราจะมาล่าของอีเวนต์ฉลามบล็อกนะครับก็วันนี้เราอยู่กับแบบคอสเพย์อะไรไม่รู้ครับเราก็รู้เรื่อง ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับช่อง Dark White นะครับก็ซึ่งในคลิปนี้ครับเราจะมาสอนล่าของอีเวนต์ของ อะไรอะ Baby Shark Baby Shark Shark Box นะครับShark Box ฉลามบล็อกนะครับก็ซึ่งในคลิปนี้ครับเราจะมาสอนล่าครับ ซึ่งเป็นอีเวนต์ของ collab ของเซิร์ฟอะไรบลูเบอรี่อะไรสักอย่างผมลืมชื่อนะครับก็ ถ้าคุณสังเกตว่าผมแต่งตัวนี้ก็คือตอนนี้คือทางลบคือตอนนี้ Roblox เราโดนแฮ็กนะโดนแฮ็กแต่งการโดนแฮ็กการแต่งตัวนะครับก็ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตาม100 sub นะครับโอ้โหตบมือดิรออะไรวะ นะครับโอ้โหขอบคุณมากครับทุกคนเราก็ผมก็ภูมิใจครับที่มาถึงตอนนี้ครับก็ผมจะตั้งเป้าหมายขึ้น1,000 sub ให้ได้ครับก็ถึง1,000 sub เราจะทำการทำเสื้อจริงและขายนะครับก็โอเคครับเราจะมาล่าของอีเวนต์เลยครับก็แค่จอยเซิร์ฟมาอยู่หน้านี้ครับโอเคครับก่อนที่จะไปรับชม คลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dark White เป็นกำลังใจจุ๊บให้ด้วยนะครับไปอย่างแรกครับโอ้โห เข้าไปที่หอคอยครับให้เราขึ้นบนบันไดครับคุณเห็นนะได้เห็นแล้ว โอ้เฮียเซิร์ฟแม่งโอ้โหภาพสวยเกินครับจากนั้นนะเราก็จะเห็นฉลามบล็อกนะครับให้เราเข้าที่ teleport ไปทางฉลามบล็อกนะครับเป็น obby นะครับ เมื่อเราเข้าแล้วครับเราก็ต้องรอสักครู่หนึ่งครับ เมื่อเราเข้าตรงนี้ครับแค่อีเวนต์นี้ง่ายมากๆครับแค่เรากระโดดนะครับแค่นี้เองแค่เรามีจังหวะแค่เราปั๊บเราได้ของเลยไม่ต้องทำกิจกรรมอะไรมากแค่นี้เองอย่างแรกครับเดี๋ยวผมสอนกระโดดให้เรากดกระโดดทางซ้ายครับเราต้องดูจังหวะครับฉลามไปยัง โอเคไปละแล้วก็กระโดดครับ ไอตัวนี้เป็นน้ำพุนะครับ กระโดดต่อไปครับ ชุบกระโดดทางนี้เลย เหมือนเราน่าจะกระโดดใหม่นะครับมา ง่ายๆครับอันนี้ง่ายมากเลยครับท่านผู้ชมง่ายแบบง่ายมากๆเลยเราต้องหาจังหวะนะครับเราต้องหาทริคนะครับ แค่นี้เองง่ายๆครับง่ายมากครับท่านผู้ชม โดดแค่ไม่กี่เองถ้าเราโดนนะคือเราเกมเลยนะ ฉลาดไปละเฮ้ย ได้ละได้ละ กระโดดครับกระโดดต่อไปครับอย่างนั้นครับเราไปที่กระโดดต่อครับ โคตรง่ายครับท่านผู้ชม ต้องแบบว่ากะระยะเอาให้ดีแล้วกันนะครับก็ เนี่ยครับเราให้เรากระโดดครับกระโดดอย่างนี้ครับลำพูแล้วให้เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะถ้าเราไม่อยู่ตรงนี้เราก็ไม่ได้นะครับ มันก็มีโอกาสตายอ่ะ โอ้โหแต่ตอนนี้คือตัว นวมมากเลยเห็นมาละ อ๋ออาจจะกระโดดเราต้องกระโดดตรงนี้เฮ้ย เฮ้ย กระโดดถึงไหมอ๋อ เฮ้ยกระโดดขึ้นเลย แค่นี้เองครับเราได้ฉลามแล้วนะครับโอ้โหโคตรง่ายเลยครับท่านผู้ชม อย่างนั้นนะให้เรากลับไปที่เราสามารถกลับได้เลยครับเดี๋ยวเราจะเข้าอยู่หน้าต่างนี้ให้ดูนะครับ ไม่ครับเมื่อกี้มีปัญหา เนี่ยให้เราเข้าไปตรงเสื้อนะครับ ว่าเช็คดูครับว่าเมย์จริงหรือเปล่า นี่ ฉลามบล็อกนะครับท่านผู้ชมครับจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นกลุ่มข้างๆไหลๆเราครับไม่รู้ว่าอยู่ช่องไหนนะครับ นี่เจอ นี่ครับนี่เจอแล้วครับชมใจที่ใส่ได้ตอนนี้มันระบบมันยังมีหน่วงๆครับก็นี่ครับเราก็ได้ครับก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dark White ครับก็เยอะๆๆสามเดง คือว่าตอนนี้ไอช่องไข่เจียวเนี่ยมันฝากกูโปรโมทมาพวกมึงสามารถติดตามที่ช่องมันได้เลยนะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ใต้คลิป
Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do? When Sheriff John Brown come for you. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Cops is filmed on location with the men and women of law enforcement. All suspects are innocent until proven guilty in a court of law.